คนจะดีจะเลวก็ไม่รู้ เพียงภายนอกแค่ดู ก็ไม่รู้ถึงข้างใน
เฮ้ย
เฮ้ยเราระเบิด
โอ้ยตุ้มตุ้มโอ้ย
ใจคนเรานั้นมันต่างกัน
เฮ้ยระวัง เฮ้ย
ไม่มีใครรับ
เฮ้ย
ไม่ได้
เราเป็นพวกเดียวกันพลอย
แว่นปู
อย่าเพิ่งนะ
ฮะ
ในขณะที่เราปฏิบัติภารกิจกันเนี่ย อีกคนไปไหน
นั่นน่ะสิ
คุณบอยชาครินไปไหน
เอ้ายืนเต้นอยู่ตรงโน้นน่ะ
โอ้ย ไปยืนหล่อเลยตรงนั้น
นี่ก็ดูสิให้แต่งตัวมาบูบูอย่างเงี้ยดูสิ
อ้าว
แล้วฉันแต่งตัวมาเป็นแบบนักร้องลูกทุ่งอย่างเงี้ยเหรอดูสิ
เฮ้ย
ไม่ใช่
ไม่
นี่
ก่อนที่คนนี้จะเป็นนักร้องลูกทุ่ง
อืม
อ่ะบ่ายนี้อยากกินอะไรกันไหมครับสั่งผมได้เลย
แต่บอกว่าทุกคนบอกว่าเอ้ยแต่งธีมบูบูนะอันนี้บูแล้วใช่ไหม
ครับบูแล้วสิ
โอเคบูแล้ว
อ่ะคุณผู้ชมมาแล้วนะฮะวันนี้สวัสดีพร้อมกันดีกว่าสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ผม
ะ
นะฮะ
ต้อนรับเข้าสู่
เมา
เมา
เมาเสด็จเจ็ดส
เสด็จเจ็ดสี
ี
นะฮะ
วันนี้อยู่กับเรา3คนนะครับนิวหนวดน้องพลอยแล้วก็ผมดีเจบอย
ค่ะ โอ้โห
มาในธีมแอคชั่นธีมบูนะฮะเพราะวันนี้เราจะต้อนรับสุดยอดพระเอกบูแห่งปีเคลมแบบนี้ได้เลย
ทำไมอ่ะ ว้าว
อุ้ย
จริงปะ
อะไร
อันนี้คือแบบว่า
อะไรอะไร
ตกใจอะไร
ต้องตกใจเบอร์แรงขนาดนั้นเลยเหรอพลอย
มาเหรอ ตก ใช่ละครเวทีนิดนึง
นี่เขามาเป็นคู่ด้วยนะคุณ
แต่ มาสองคนเหรอคะ
ใช่
อุ้ย
เฮ้ย
เธ
เรา
ใหญ่ไปเหรอ
อดูหิวมากเลยอะพลอย
จะรับอะไรไหมล่ะเดี๋ยวจะไปเสิร์ฟไปสั่งมาให้เนี่ยแหม
นี่ ฉันชอบมากเลยนะตอนแรกเตรียมกันว่าวันนี้แต่งตัวแบบเข้มๆเท่ๆบูบูนะฮะ
ใช่ เออ
แต่งตัวมาเป็นพนักงานเสิร์ฟนะฮะ
ใช่แล้ววันนี้ทำธุรกิจสีเทาด้วย
ทำไม
ดูจากใบหน้าสิเทาขนาดนี้
ทำไม ล่ะแกงตัวเองก่อนเลย
ล้อเล่นนะครับผม อ่ะ
มาเจอกันดีกว่าจริงๆแล้วเราก็สัญญากับคุณผู้ชมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับว่าเราจะมี2หนุ่มที่เป็นพระเอกคู่กันเนี่ยนะครับมาเยือนเวทีของเราตรงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ต้อนรับเลยดีกว่าครับผม
อ่ะต้อนรับคุณเข้มหัสวีร์และพี่อ๊อฟชนะพล
เย้
สวัสดีครับ เชิญค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีน้องเข้มครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องออฟครับนะฮะ
นะฮะ หล่อเท่มากๆจริงๆนะฮะ
วันนี้พกปืนมาด้วยไหมคะ
พกปืนมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่นี้ก็พกปืนมาด้วย
เฮ้ยไม่ใช่แล้วอันนั้นเพลงคุณยูยัดเยอะจ้านะฮะ
ครับผม
ต้องบอกว่าเป็น2พระเอกฮอตที่แฟนๆรอคอยแล้วตอนนี้ละครเรตติ้งดีมากนะฮะคุณผู้ชมยังไงครับคุณเข้ม
จริง
ดีใจมากครับที่แฟนๆดีใจมากครับแฟนๆก็ให้การติดตามตั้งแต่ตอนแรกจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับผมจนทำให้ละครของเราเนี่ยเรตติ้งทะยานสูงถึง 5.6 เลยครับ
โอ้โห
เท่าไหร่นะฟังไม่ชัดเลยอ่ะ
เรตติ้ง 5.6 ครับผม
โอ้โหยังไม่ชัดอีกครับผมนิวหนวด
ดังอีก
5.6 ครับแต่จริงๆไม่อยากจะบอกใครเลยนะแล้วก็ไม่อยากคุยเลยว่าเรตติ้งของเราเนี่ย
ครับ
5.6 ครับผม
เอ
โอ้โ
ละ
้
ห
ครเรื่องเผาขนเนี่ย
ยย้ำหลายรอบ
5.6 อันนี้ไม่อยากบอกใครเลยนะ
ค่ะ พอแล้ว
พอแล้ว
พูดไปเยอะแล้ว
พอแล้ว
เขาได้ยินกันทั่วประเทศแล้ว
น้องออฟล่ะครับเป็นไงบ้างกับกระแสตอบรับที่ดีมากๆสำหรับละครเรื่องนี้
ครับผม คือดีใจมากนะครับคือทุกคนให้ความสำคัญกับละครเรื่องนี้ซึ่งแฟนๆละครเนี่ยคือพยายาม อัพ ทางโซเชียลทุกช่องทางว่าเอ้ยละครเรื่องนี้สนุกสนุกเราก็หายเหนื่อยนะครับแล้วก็ลุ้นกันต่อด้วยว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยคือจะเป็นยังไงต่อ
ครับผมนะครับอยู่ใกล้น้องออฟแล้ว
ใช่
ครับ
ไหวหวั่นมากๆเลยอ่ะ
เออเราดูตัวเล็ก
ไหวหวั่นเลย
ไหวหวั่นใจไม่ดี
ไปเลยนะ เออ
แต่คนบ้านเดียวกันนี่ใช่ไหมคะ
นะ
ใช่อ่ะเดี๋ยวให้ไปพักก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมาเจอกันเดี๋ยวเราจะเจาะลึกนะครับถึงละครเรื่องนี้ซึ่งกำลังฮอตมากๆเหมือนที่
ครับผม
ว่า
ทั้งสองคนพูดไปนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวกลับมาเจอกันเบรก4แล้วกันช่วงที่4เนาะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวปล่อยพี่ออฟกับคุณเข้มนะฮะ
ครับ
ไปหลั่นล้าที่ทุ่งลาเวนเดอร์ด้านหลังก่อนเลย
สวนบ้านเราเหรอ
หลังบ้านเรามีสวน
ใช่
เออ
เป็นสวนลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์เลย
เออยังไง
ไม่ใช่ดอกอัญชัน
ไม่ใช่
ขับรถผ่านเหมือนดอกอัญชันเหมือนกันนะ
ไม่ใช่
แต่ก็ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ลาเวนเดอร์นะ
โอเค
อ่ะเอางี้เดี๋ยวให้พลอยส่งแขกนะจ๊ะ
ไปไปค่ะ
อ่ะเดี๋ยวช่วงที่4เจอกันจ้า
ได้ครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวเจอกันครับ
โอเคนะครับน้องออฟคิดถึง
ไปเลยนะฮะ
ครับผม
พี่บอยด้วยนะ
จ้า
หายไปไม่กี่นาทีพี่คิดถึงออฟแล้วอะ
เชิญค่ะ
เดี๋ยวมา
เฮ้ยพี่นิว
ยัง
โอเคนะฮะ
เขายังอยู่ตรงนี้พลอยกลับมาด้วย
เฮ้ย
อะไร มานี่
โอ๊ย
อันนี้คือ